สวัสดีครับ วันนี้นะครับน้องมีบอนสีนะครับ สวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวพ่อค้านะครับก็จะไลฟ์ขายน้อยลงแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ากลับไปขายนะครับ วันเสาร์ นะครับ วันเสาร์เพราะว่าตอนนี้โรงเรียนเปิดแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ก่อนจะพาไปชมบอนสวยๆนะครับ น้องมีค่าจัดส่งนะครับ 49 บาทเหมาๆนะครับ ก็คือส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์เลยนะครับ ถ้าใครได้รับบอนสีน้องแบงค์ไปเนี่ยก็จะรู้ว่าน้องแบงค์ส่งแบบตะกร้านะครับ คือเหมือนได้ไปกับ สวนเลยนะท่านผู้ชมได้ บอนสดใหม่นะครับ โอเคนะครับ อีกครั้งนะครับเผื่อใครจดไม่ทันเนาะเบอร์โทรนะครับ 0634366825 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นนี้นะครับเศรษฐีพันล้านปราสาททองป้ายนะครับ อยู่ในกระถาง 5 นะครับ ป้ายสวยงามใบใหม่แดงสวยมากนะ นี่ครับ ไซส์ เทียบนะครับ เดี๋ยว เทียบประมาณนี้นะครับ นี่ต้นนี้นะครับอยู่ที่119 บาทนะครับ เศรษฐีพันล้านปราสาททองป้ายนะครับ119 บาทนะครับ มาที่ต้นถัดมานะครับ ต้นนี้เนี่ยจะเป็นไซส์นะครับนะครับไซส์เล็กประมาณนี้นะครับ สุดปรารถนานะครับ49 บาทนะครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับมี3ใบเนาะ39 บาทนะครับแล้วก็ต้นนี้นะครับ สวยมากๆนะครับต้นนี้อยู่ ขอ69นะครับ มีแข้งนะครับนี่มีแข้ง เป็นบอนมีแข้งนะท่านผู้ชมสีแดงสวยมาก นะครับเลี้ยงนอกตู้สบายมากนะครับ เนาะน้องทำจำนวนไว้นะครับแต่วันนี้ว่าแบ่ง1ต้นนะครับ69 บาทนะครับ สวยมากครับ นี่ครับ สีแดงเลือดหมูครับ วันนี้ไปกันช้าๆนะท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใครแบบอยากฟังเร็วๆก็สามารถเพิ่มความเร็วได้นะท่านผู้ชม อันนี้นะเมืองนนท์นะครับ ด่างประมาณนี้นะครับ นะครับณเมืองนนท์นะครับ สวยงามนะครับ มี2ต้นนะครับ2ต้นเลยสวยงามมากนะครับณเมืองนนท์เอาไปต้นละ49 บาทนะครับณเมืองนนท์ป้ายน้อยนะครับ นี่ประมาณนี้ แต่สวยนะท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยครับ สวย ปลาบู่ทอง ปลาบู่ทองนะครับ ขอ69 บาทนะครับ มี2ต้นคู่นะท่านผู้ชม ปลาบู่ทอง นารีบุรพานะครับ49 บาทนะครับ ป้ายด้วยนะ ป้ายชมพูทุกใบเลยนะครับ มาที่ถาดถัดมานะครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวน้องแมงเลือกให้เนาะสีมหาโพธิ์นะครับ นี่ครับหน้าชมพูนะครับ หน้าชมพู เอาไป49 บาทนะครับณเมืองนนท์ป้ายน้อยนะครับ แต่ป้ายนะ ขอ39 บาทนะครับ กวนอู กวนอูนะครับ39 บาทนะครับ สีมหาโพธิ์แผงนะครับ ก็ ขอ49 บาทนะครับ ต้นนี้สวยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ชายชนแผงนะครับ พร้อมลูกหนึ่งต้นมีหัวพร้อมผ่านะครับ นี่ชายชนแผงนะครับ จะมีใบสีชมพูนะครับชมพู อันนี้ป้ายเหลืองนะครับ อันนี้ใบนี้ป้ายขาวนะครับ ต้นนี้นะครับ พร้อมผ่าเลยนะครับ350นะครับ ใครอยากได้มีหน่อด้วยนะครับ เอาไปผ่าเนาะมีหน่อด้วยครับ ก้านใบแข็งแรงนะครับ ชายชนแผงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาตั้งชื่อกันหรือยังนะครับ น้องแมงปล่อยไปชายชนแผง ป้ายเหลืองสวยมากท่านผู้ชม ใครไม่มีนี่เก็บไว้ ชมได้นะครับ มาที่ถาดถัดมานะครับ ตัวนี้นะครับ เขาสมิงนะครับ เอาไป39 บาทนะครับ เขาสมิงบอนเก่าเนาะ นกน้อยนำโชคนะครับ49 บาทนะครับ อันนี้ ศิลาเพชรนะครับ39นะครับ นางรากสดนะครับ69 บาท วันจันทร์นะครับวันจันทร์49นะครับ ตุลาการนะน้องแบงค์ชอบมากสวยนะครับเป็นบอนใบดำนะครับ ใบประมาณนี้ด่างสวยมาก ตุลาการนะครับต้นนี้ขอ79 บาทนะครับ เขื่อนป่าสักนะท่านผู้ชมนะครับเขื่อนป่าสักมี2ต้นนะครับ69 บาทนะครับ สุขีพจัดทับนะครับ ใบสีส้มนะสวยงามมากนะครับ69นะครับ อันนี้เจ้าสาวนะครับ39 บาทนะครับ ส่วนปลาบู่ทองนี่ครับ แบบเดี่ยวๆก็มีนะครับ39 บาทนะครับ นาคราชนะครับต้นนี้เนาะ39นะครับ แบล็คเพิร์ล49 บาทนะครับ ต้นนี้ ชื่อว่าเพชรศรีปทุมนะครับ ขอ49 บาทนะครับ สวยงามนะครับ เจ้าพญานาหมื่นนะครับ39 บาทนะครับ มาที่ถาดนี้กันบ้างนะครับ อันนี้นกน้อยนำโชคอีกต้นหนึ่งนะครับ โพแก้วนะครับ39นะครับ ไก่แก้วมาลายทองไซส์นี้นะครับขอ49 บาทนะครับ อันนี้ใครอยากได้ไซส์เล็กนะครับ ตัวนี้น้องแบงค์ขายอยู่ที่99นะ เศรษฐีพันล้านปราสาททองนะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ49 บาทนะครับ เหลืองเงินทองนาคไซส์นี้นะครับ เอาไป39นะครับ เดี๋ยวไปถาดต่อมากันเลย ครับมาที่ถาดถัดมานะครับ เทพเทวาป้ายแดงสวยงามนะครับต้นนี้ สวยงามมากนะครับ ขอ79 บาทนะครับ พญาหงส์มีหูใต้ใบด้วยนะท่านผู้ชม หูเยอะมากพญาหงส์นะครับนี่ครับ พญาหงส์นะครับขอ79 บาทนะครับต้นนี้เนาะสวยงามนะครับ บอนใบไผ่นะครับ ใบไผ่นะครับสวยงามนะครับ มีต้นเดียวนะท่านผู้ชมนะครับแต่ใบน้องเยอะมากนะครับน้องชื่อว่าหนวดมังกรนะครับหนวดมังกรนะครับ ต้นนี้นะครับขอ89นะครับ ชมพูทวีปนะครับ มี2ต้นคู่นะท่านผู้ชม2ต้นคู่ชมพูทวีปนะครับ ต้นที่1นะครับ89 บาทนะครับ ปลายสวยงามนะครับ ประมาณนี้ ต้นที่2ก็89 บาทนะครับ เป็นฟอร์มกอเลย มีประมาณ2ต้นนะครับ มี2ต้นเนาะ สมบัติสยามนะครับ79 บาทนะครับ องค์หญิงทอฝันนะครับ เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6ได้เลยนะท่านผู้ชมป้ายสวยงามนะครับ ขอ89 บาทนะครับ นี่ครับ สวยมาก เทพคีรีนะครับ บอนกาบนะ สวยมากครับ ต้นนี้นะครับ ขอ79 บาทนะครับ ป้ายชมพูสวยนะท่านผู้ชม เทพคีรีนะครับ ต้นนี้ลูกไม้ใบหอกนะครับ ด่างด้วย สวยงามนะครับ ต้นนี้นะครับ ขออยู่ที่99 บาทนะครับ สะดือชมพูนะครับ จะมีด่างชมพูด้วยนะครับ นี่ด่างชมพูเนาะ แล้วก็ด่างขาวนะครับ ต้นเล็กนะครับ ทางช้างเผือกนะครับ ไม้สวยงาม ไม้สวยนะครับ นี่ครับ ทางช้างเผือกนะครับ150 บาทนะครับ ทางช้างเผือกเนาะ150 บาทนะครับ มาที่ต้นเล็กกันต่อนะครับ ต้นนี้ชายชนนะครับชายชนนะ สวยงามนะครับ แดงสวยมากนะครับ มีอยู่3ต้นนะครับ ต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นนี้ขอ69นะครับ ส่วน2ต้นนี้นะครับ แดงสวยมากนะครับ เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6ได้เลยนะครับ นี่ครับ ขอ89 บาทนะครับ แดงแบบนี้หายากนะท่านผู้ชมนะครับ พรหมพิมานนะครับ ด่างสวยเลยนะครับ พรหมพิมานขอ79 บาทนะครับ ต้นนี้นะครับ อยู่ในกระถาง6เนาะ ใส่ประมาณนี้นะครับ ประมาณมือน้องแบงค์เนาะ เทียบเอานะครับ ต้นนี้นะครับ ชื่อว่า9ทับนะครับ ด่างเหลืองนะครับ9ทับต้นนี้นะครับ89 บาทนะครับ นพเก้าฟอร์มกอนะครับท่านผู้ชมมี2ต้นนะ มี2ต้นในกระถางคู่นะครับ ดูฟอร์มใบสวยงามนะครับ ต้นนี้นะครับขอ99 บาท ครับนพเก้านะครับ99 บาทนะครับ ฟอร์มกอ2ต้นคุ้มมากๆสวยงามนะครับ อ่ะ ต้นนี้ก็มี2ต้นเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ขอ89 บาทนะครับ นี่เนาะ ต่อมานะครับ ต้นนี้นะครับสวยงามมากนะครับ ครับ ต่อมานะครับ เป็นนราทัศน์นะครับท่านผู้ชมสวยมากๆนะครับนราทัศน์ นราทัศน์นะครับไซส์ตั้งแม่นะครับกระถาง6นะท่านผู้ชมมาดูต้นแรกกันก่อนนะครับต้นนี้นะครับ190 บาทนะครับมีลูกนะครับมีลูกแล้วนะครับลูกก็ประมาณ2ต้นเนาะ น่าจะมีหัวพร้อมผ่าแล้วนะครับ190 บาทนะครับต้นนี้เนาะ ต้นนี้นะครับ170 บาทนะครับต้นนี้ไม่มีลูกนะครับแต่หน้าเริ่มออกชมพูแล้วครับไปเลี้ยงแดดได้นะครับต้นแข็งแรงมากนะครับ ต้นนี้นะครับ189นะครับ นี่ครับ189ต้นนี้นะครับมีลูก1ต้นนะครับ ต้นนี้190นะครับ โอเคนะครับต้นนี้189นะครับแล้วก็มีต้นนี้อีกนะครับโอเคนะครับ3ต้นเนาะวันนี้นะครับ คุ้มมากๆบอกเลยนะครับ มาที่ต้นนี้กันบ้างนะครับ ต้นนี้เป็นลูกไม้อยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ท่านผู้ชมดูใบ อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ ใบด่างเหลืองนะครับสวยงามนะครับต้นนี้เนาะ ใบ อันนี้ใบที่2ของเขานะครับ ด่างเหลืองสวยมากท่านผู้ชมต้นนี้นะครับ สวยงามนะครับต้นนี้ หลอดใหม่กำลังแทงออกนะครับต้นนี้ขอ มันเป็นลูกไม้นะครับดูใบครับสวยงามมากท่านผู้ชม ต้นนี้ครับขอ250นะครับ เป็นลูกไม้นะไม้เมล็ดดูใบท่าน เนี่ยครับ ชมพูทวีปนะครับเหมือนกันเลยเนาะ เหมือนกันนะครับราคาเดียวกันนะครับชมพูทวีปนะครับ ชมพูทวีปนะครับ ไปที่ถาดต่อมาดีกว่านะครับ ถาดทอมาต้นนี้นะครับ ลูกอุทุมพรนะครับต้นนี้นะครับขอ80 บาทนะครับ รัตนรุ่งโรจน์ฟอร์ม ไซส์แม่พันธุ์ใหญ่มากนะท่านผู้ชม มีหลอดนะครับ นี่ครับประมาณนี้ ต้นนี้นะครับขอ190 บาทนะครับ รัตนรุ่งโรจน์นะครับ คุ้มมากๆนะท่านผู้ชม โอเคครับ ต้นนี้ผ่านไปแล้วนะครับ ต้นต่อมานะครับ เกาะเกร็ดนะครับ ใครจะไปตั้งแม่นะครับ ใบใหม่นะครับ สวยงามมากนะครับ ต้นนี้ขอ250 บาทนะครับ ดูครับ ไซส์ใหญ่นะครับสุดแขนเลยนะครับเกาะเกร็ดต้นหนึ่งนะครับ ต้นที่แรกนะครับ มาดูเรนูนครกันก่อนนะครับ เรนูนครไซส์ใหญ่เลยนะครับ หลอดใหม่สวยงามนะครับ เอาไปผ่าหัวตั้งแม่ได้เลยนะครับ ต้นนี้นะครับอยู่ที่199นะครับ180 บาทนะครับต้นนี้นะครับ9ทับนะครับ โอเค มาที่ต้นนี้กันบ้าง10 หมื่นนะครับ ต้นละ100 บาทนะครับ10 หมื่น นาคราชนะครับ39นะครับ ต้นนี้สกนิมิตแดงสวยงามมากนะครับ สกนิมิต นะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่แล้วเนาะขอ70 บาทนะครับ ท้าวหิรันแผงนะครับ70 บาทนะครับไซส์ใหญ่แล้วนะครับสาวาลิน30นะครับทิพวารีนะครับ ต้นนี้เป็นทิพวารีนะครับ มี2ต้นนะครับ ต้นละ59 บาทนะครับ ชายชนต้นละ140นะครับ นี่ครับ เกาะเกร็ดต้นเล็กนะครับ กับสอนรักนะครับ ต้นนี้ขอ39นะโอ้โหราคาเบาๆนะครับ เขาสมิงอีกต้นนะครับ นางรักสด69 บาทนะครับ เศรษฐีมีทรัพย์นะครับ39นะครับ เสน่ห์ดารานะครับ179 บาทนะครับ แสงสุวรรณ30นะครับ อันนี้ พญาศรีเสาวพาสนะครับ ต้นนี้35นะครับ ม่วงมงคล39นะครับ สอรักนะครับ30 บาทนะครับ ตุ๊กแกนะครับ เอาไป39นะครับ ต้นแดงๆสวยมาก แผงจากรัตนสินนะครับ เอาไป39นะครับ น้ำเมืองนนท์39นะครับ ไก่เจ้าเล่ห์นะครับ นี่สวยงามนะไก่เจ้าเล่ห์นะครับ39นะครับ มีลูกไม้ติดไปด้วยนะนี่ครับ ผมพิมานนะครับ กระถาง6นะครับ พร้อมตั้งแม่เลยนะครับ170 บาทนะครับ เทพดารานะครับ70 บาทนะครับ เทพสายลุงต้นนี้นะครับ ใครอยากได้เนาะมีใบมีตำหนินิดนึงตรงนี้นะครับ ขอ50 บาทนะครับ มาที่ฝั่งนี้กันบ้างนะครับ วันนี้มืดเร็วมากนะครับ เพราะว่าฝนตกเนาะตัวนี้นะครับ องค์หญิงทอฝันนะครับ170 บาทนะครับ อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะครับนี่ครับ170 บาท สวยมากนะครับ มี3ต้นนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น เพชรบ้านปทุมนะครับ ใครเอาไป100 บาทนะครับ สวยมาก9 ทับนะครับ9 ทับต้นนี้มันไม่ใหญ่มากนะครับ9 ทับต้นนี้ขออยู่ที่99แล้วกันนะครับ คุณหญิงทองม้วนนะครับ150 บาทนะครับ ชายชน140 บาทนะครับ ใบใหม่แดงแป๊ดเลยนะครับ แล้วก็ ซับอุดมนะครับ150นะครับใบดำเมี่ยมสวยมาก โอเคนะครับ วันนี้ก็ลาไปกับภาพบอนสีสวยๆนะครับ ใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0634366825 นะครับ